สบายดีสบายดีสทำไพี่น้องป้องไฟมาสูบสุดคนนะเจอกับพี่น้องบบ่าวลาวบ่าวไม่วันนี้มีคอนเทนต์พี่น้องมีคอนเทนต์มาเนี่ยนะคิดคอนเทนต์หน่อยไปเบื่อก็สบายดีเลยว่มึงกันดีสบายดีพี่แม่โอ้ดีเกาหลีพี่น้องมีคอนเทนต์มีคอนเทนต์มาเนี่ยพี่น้องคอนเทนต์ไปลำงวงเขาอยู่ในซอยนี่งวงได้ไร โสดมาเดินพี่น้องนี่ห้างลังโสดของคนนี่เบิ้งกันเลยพี่น้องเบิ้งต้นเปแล้วเดินเดืาดใเบิ่งเบ้งลาวงเากันไมแจ่มาเรียบร้อยไม่แน่นักกล่องต้นใส่ดีนะกล่องจ้ากเลยก

mọi người mọi người mọi người mọi này mọi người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  mọi phía trong này mọi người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  ไม่ที่มันน้อยๆว่างแค่นะแล้วยังมา่ปิดแฟดกันแล้วพี่น้องเขาจะเห็นคนพี่น้องไปแล้วองมวงแล้วัโมวงเอ้าฉันว่าเป็นี่นว่นี่ไปมักหนึ่ง มังนึงมังนึงนี่ๆนี่เอาเว้ยที่ซิปไม่เบิกกดเก่ยวมันห่อนวนเปรียวเลยต้นหนีรายมาครับเขาได้หมวงหลักมาเด้วพี่น้องมาหมวงทีหลักก็ะเบิงกล้องหนือเปาพี่น้องไม่แตกเลย

mấy con rồi có bao nhiêu năm tôi kiếp đấy nè bài mặt để lúc còn